มาดูแนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็ค ปรีแอมป์ ACCUPHASE C สองแปดศูนย์ นะครับ เวลาเราตรวจซ่อมตรวจเช็ค เราก็จะเป็นโมดูลแบบนี้นะครับให้เราดึงโมดูลออกมานะครับ มาทำนะฮะ แกะออกมาเลยนะครับ ทุกๆโมดูลนะครับ ต้องแกะออกมาย้ำปริ้นให้หมดนะฮะ มันรายละเอียดมันเยอะมากนะครับ พวกนี้นะฮะอาการรวนต่างๆนะครับ เช่นเดี๋ยวดัง เดี๋ยวเบา เดี๋ยวบี้อะไรต่างๆนะฮะ เพราะเครื่องเนี่ยมันเป็น ปรีแอมป์ แบบ Class A Stage นะฮะ มันร้อนนะครับ มันร้อนมากนะครับ เราจะต้องออกมาย้ำนะครับ นี่ผมย้ำแล้วนะครับ ย้ำแล้วก็ล้างให้สะอาดโดยใช้ตะกั่วเงินย้ำนะครับ ลองคุยกับเจ้าของเครื่องดูนะครับ ใช้ตะกั่วเงินดีที่สุด ถ้าใครงบประมาณถึงๆก็ให้ใช้ตะกั่วเงินเลยนะครับ เสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับ หรือจะใช้ตะกั่วธรรมดาก็ได้แล้วแต่งบประมาณของลูกค้านะครับ นี่นะของผมตัวเนี้ยลูกค้าให้ใช้ตะกั่วเงินทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็หมดไปเยอะอยู่นะครับ ตะกั่วเงินนะครับ พวก ดับเบิลยู วี ที อะไรต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ เนี่ยฮะต้องย้ำดีๆนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ และเป็นปริ้นสองหน้าจะย้ำยากหน่อย ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ เป็นช่างต้องขยันย้ำเลยนะครับ ย้ำให้หมดเลยนะทุกแผงนะครับ ทุกกล่องนะถอดมาทำทีละอันทีละอันให้เรียบร้อย ส่วน cab นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ รุ่นพวกนี้นะครับ cab จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ จะมีปัญหาเฉพาะพวก cab ภาคจ่ายไฟไม่กี่ตัวชุดนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังโอเคอยู่ แต่เราก็ดูเอานะครับ ถ้าตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยน ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับทำออกมาแล้วเสียงดีเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผม